ย้อนคำตอบใบเตยพรพจี พิธีกรดัง แฟนข่าวผู้กำกับโจ้ บอกเขาเป็นคนซื่อ ย้อนความหวานใบเตยพรพจี พิธีกรวันบันเทิง แฟนสาวคนปัจจุบันผู้กำกับโจ้ บอกเขาเป็นคนซื่อจนมองว่าอยู่บนโลกนี้ได้ยังไง ไม่มีอะไรซับซ้อน กำลังเป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับเรื่องราวของผู้กำกับโจ้ หรือพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผล ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ หลังจากถูกร้องเรียนเรื่องการเสียชีวิตของผู้ต้องหายาเสพติด และนอกจากจะเป็นคนดังในวงการตำรวจแล้ว ชื่อเสียงของผู้กำกับโจ้ก็ยังมีเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวได้เคยเป็นข่าวคุกเข่าขอดาราสาวเมพิชญ์นาฏแต่งงาน แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงสืบทราบว่าเจ้าตัวมีครอบครัวแล้ว ขณะที่แฟนสาวคนปัจจุบันก็ยังไม่ห่างไปจากวงการบันเทิงอีก คือสาวใบเตยพรพจีศิริสิทธิ์ พิธีกรวันบันเทิงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทั้งนี้เมื่อไม่นานผ่านมาฝ่ายหญิงได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงฝ่ายชายผ่านสื่อไทยรัฐออนไลน์ว่า ได้คบหากันมาได้ครึ่งปีแล้ว และยอมรับว่าอดีตของอีกฝ่ายทำให้ตนเองคิดเหมือนกัน แต่ด้วยเรื่องที่ผ่านมา หก ปีแล้ว ซึ่งตนเองในช่วงดังกล่าวก็ไม่เหมือนกับตอนนี้แต่อย่างใด ด้วยเหตุผลดังกล่าว เธอเลยรู้สึกว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่เป็นเหมือนในข่าว หรือไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็ได้ ตอนแรกก็คิดๆนะ แต่เราไม่อยากตัดสินใครจากสิ่งที่คนอื่นพูด พอเราทำงานตรงนี้ยิ่งในวงการบันเทิง เรามีความเข้าใจมากกว่าข่าวต่างๆ มีทั้งเรื่องจริงไม่จริง หรือเรื่องจริงที่ถูกขยายมากขึ้น จากที่เรารู้จักเขาคือเป็นคนตรงกันข้ามกับที่เขาพูดถึง เตยว่าเขาเป็นคนซื่อมาก เอาจริงๆ ซื่อจนมองว่าอยู่บนโลกนี้ได้ยังไง ไม่มีอะไรซับซ้อน แสดงออกมาชัด ส่วนจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใบเตยพรพจีกับผู้กำกับโจ้ เจ้าตัวเผยว่ามาจากบิดาซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกัน คุณพ่อเตยเป็นตำรวจอยู่แล้ว พูดตรงๆ เขาเป็นลูกน้องของคุณพ่อ ติดตามคุณพ่อเลยค่ะ รู้จักกันมาเป็นปี แต่ตอนนั้นเราทั้งคู่มีแฟนเลยไม่ค่อยคุยกัน ช่วงนั้นเราสร้างบ้านเรามีความรู้ชอบทำบ้าน เขาก็เข้ามาช่วย พอเขาโสดเลิกกับแฟนเราก็ได้คุยกันมากขึ้น